ใช้มีดอันเดียว มีดนี้เขาเรียกว่า Chef Knife วิธีการเลาะกระดูกยังไง วันนี้ก็เลยไก่มาให้ตัวหนึ่ง เจ๊เอ ตัดออกก่อน คุณก็ตัดออกตรงนี้ ตอนนี้ใช้มีดนี้นะ ผมเอาปีกออกให้ก่อน หั่นเข้าไปตรงนี้ คุณจะเห็นข้อ มันจะออกมาละ แล้วนี่ก็ตัดตรงนี้อีกข้างหนึ่ง ใช้ความหนักของตัวไก่อะเพราะว่ามันจะดึงเอง แล้วเราก็ไปกรีดมันอกอยู่ตรงกลาง คุณก็ไปข้างหนึ่งของอก มาถึงนี่เลย ตรงเนี้ยคือกระดูกของอก ลูกไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่ดึงแล้วเอามีดกรีด มาหั่นตรงนี้ครับ ได้อกอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน มันจะมีปุ่มตรงนี้ คุณดึงไปทางนี้ แล้วใช้มือนะ ดังเป๊าะ ขาวิธีการทำมันง่ายจะตายไป ลองทำดูนะครับ